ครับผมสวัสดีครับแล้วผมที่ลำปางนะครับก็ มาพบปะกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมี พระสมเด็จนะครับวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับเพิ่งได้มานะครับก็ก่อนอื่นนะครับที่จะไป รับชมนะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆ นะครับก็พระสมเด็จ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้มาพร้อมกล่องนะครับกล่องก็ สมบูรณ์นะครับกล่องก็สมบูรณ์ สังเกตดูนะครับก็จะมี ตราวัดระฆังนะครับแล้วก็จะมีตัวอักษรนะครับก็จะเรียบติดกับกล่องนะครับไม่นูนขึ้นมานะครับ ด้านหน้านะครับถ้าจะสังเกตง่ายๆนะครับในส่วนของกล่องเนี่ยนะครับ สังเกตดูเลขสองนะครับ หางของเลขสองจะต้อง ตั้งขึ้นก่อนนะครับแล้วก็โค้งที่ปลายนะตั้งขึ้นโค้งที่ปลาย นะครับแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยชัดเนาะไม่ค่อยชัดนะนี่นะครับตั้งขึ้นแล้วโค้งที่ปลายนะตรงสองห้าห้า สองห้าสามสามเนี่ยจะจะโค้งมากกว่า นะครับ มาดูพระในกล่องนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับพระองค์นี้นะครับเป็น รุ่น อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับซึ่งก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับเมื่อเราเอียงดูอย่างนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่า อกของพระเนี่ยจะเป็นอกล่ำนะครับ ดูโดยรวมขององค์พระนะครับ พระองค์นี้เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมชัดเจนนะครับมีความสมบูรณ์นะของพระนะครับ ก็พื้นผิวขององค์พระก็จะเรียบแน่นตึงเลยนะครับ ก็จะมีซุ้มนะครับที่มีความสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่หักนะครับ องค์พระก็ประทับอยู่บนฐานสามชั้นนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ทั้งเกศทั้งพระพักตร์นะครับทั้ง อกนะครับทั้งแขนนะครับส่วนอื่นก็สมบูรณ์หมดนะครับเส้นพระทิพย์ก็มีความสวยงามชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับเม็ดไข่ปลาจะมีความ ใหญ่นะเป็นเม็ดเลยนะครับเขาถึงตั้งชื่อพิมพ์นี้ว่าเป็นพิมพ์อกล่ำไข่ปลาใหญ่นะครับล่ำไข่ปลาใหญ่ นะครับขอบด้านข้างนะสมบูรณ์นะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแบบนี้ นะครับพลิกมาดูด้านหลังนะครับองค์นี้เนี่ย เมื่อเรา ดูนะครับหรือไปเจอในตลาดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าพระองค์นี้เนี่ยดูง่ายมากนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะออกโซนสีเหลืองๆแล้วนะครับมี คราบหรือว่ามีโซนออกสีผึ้งขึ้นมาให้เห็นนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย ที่เป็นร่องเนี่ยก็คือลักษณะของมวลสารนะครับที่เขาทำ นะครับแล้วก็เกิดการหดตัวหรือไม่เต็มนะครับลักษณะของการกดพิมพ์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ บางทีการหดตัวนี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับแบบนี้นะครับมวลสารของวัดระฆังแล้วก็จะมี ตรานะครับ ตราของ ตราของวัดนะครับตาตารูประฆังเนี่ยประทับลงไป ก็ อาจจะเลือนลางไปตามกาลเวลานะครับ เห็นไหมครับภาพนี้สวยงามนะครับเนี่ย เมื่อเราพลิกดูนะครับ สวยงาม ควรค่าแก่การ สะสมแล้วก็บูชานะครับด้านหน้านี้เนื้อนี่แนบ เรียบนะครับ แน่นตึงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เกศซุ้มนี่สมบูรณ์หมดนะครับ ก็ หายากนะครับพระสวยๆแบบนี้นะครับพระสวยๆแบบนี้ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมานะครับพระนี้ก็ปล่อยให้บูชาอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมอกนะครับอกล่ำเลยนะเมื่อเราเอียงข้างนี่เห็นชัดเจนนะแบบนี้เลยนะเหมือน อกแบบนี้ทรงร้อยแปดปีนะครับ พิมพ์อกล่ำเลยนะครับนะครับ แต่นี้มีความสวยงามกว่านะครับ แบบนี้นะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ